สวัสดีคุณผู้ชมนะครับหุ้นอเมริกา EP ที่ 5 นะครับ EP นี้เนี่ยจะสรุปให้คุณผู้ชมสั้นๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดว่าให้ผมกลับไปเริ่มจากศูนย์ผมจะทำอย่างไร สรุปนะครับจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่ผมสอนมานะครับ ก็ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นการใช้แอปพลิเคชัน ชิ้นที่ 2 เป็นการคำนวณพอร์ตเพื่อไม่ให้ตัวเองตายไปจากตลาดหุ้น ชิ้นที่3เนี่ยคือการเลือกหุ้นเข้ามาใน list โดยที่ถ้าไม่รู้จักทิ้งให้หมด เพราะว่าเราเป็นมือใหม่เอาอันที่รู้จักก่อน แล้วก็ชิ้นที่4เนี่ยเมื่อคำนวณเสร็จแล้วเราต้องรู้ว่าตรงไหนถูกตรงไหนแพงก็ไปซื้อตรงที่มันถูกๆและไปขายในจุดที่มันแพงๆจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมากๆสำหรับมือใหม่มีแค่ 4 ชิ้นเท่านี้นะครับที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นการประยุกต์ของคุณผู้ชมเองว่าคุณผู้ชมจะไปใน way ไหนทีเนี้ยผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าถ้าผมกลับไปเริ่มจากศูนย์ผมจะปั้นพอร์ตยังไง อย่างที่บอกนะครับว่าผมเป็นคนที่แปลก เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าแปลกหรือเปล่านะครับไปกันเลย ถ้าให้ผมเลือกระหว่างหุ้นหรือว่ากองทุนคำตอบคือหุ้นครับผมคำถามถัดไป ผมจะลงทุนแบบ VI หรือว่า Trader นะครับนั่นคือการเก็งกำไร VI หรือ Trader VI ครับผมต่อให้ผมตอนนี้ผมจะหาเงินจากการเทรดก็ตาม ถ้าให้ผมกลับไปเริ่มต้นจาก 7,500 ที่ผมเริ่มต้นมาจากเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วนะ ผมจะลงทุนแบบ VI กระจายความเสี่ยงหรือว่า all in คำตอบคือ all in ครับผมทำไมผมถึง all in ล่ะ วิธีที่ผมแชร์ความรู้ให้คุณผู้ชมใน EP 2 คือวิธีที่มันปลอดภัยและถูกต้องตามหลักทฤษฎี นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าปลอดภัย มันคือการกระจายความเสี่ยง แต่ถ้าให้ผมกลับไปปั้นพอร์ตจากศูนย์อ่ะจากแบบสมมติว่าผมเริ่มเก็บเดือนหน้าเลย 5,000 เริ่มเก็บเดือนหน้าได้ 2-3,000 แบบเนี้ยผมจะลงทุนแบบ all in ถ้ากระจายความเสี่ยงมันคือความฉลาดในทางทฤษฎี แต่ผมเลือกทำสิ่งที่โง่ก็คือ all in และให้คุณผู้ชมไปคิดต่อว่าทำไมผมถึงเลือก way ที่โง่แทนที่จะเลือก way ที่ฉลาดคุณผู้ชมลองคิดเอาเองนะครับว่ากระจายความเสี่ยงคือสิ่งที่ปลอดภัยแต่ทำไมผมเลือก all in คุณผู้ชมคิดว่าผมสามารถแก้ปัญหาอะไรได้คุณผู้ชมลองคิดต่อเองนะครับสรุปถ้ากลับไปเริ่มจากศูนย์ผมจะลงทุนในหุ้นถ้าสมมติว่าเป็นตอนนี้ก็คงเป็นหุ้นต่างประเทศและลงทุนแบบ VI การวางเงินเนี่ยวางแบบ all in ไปเลยนี่คือสิ่งที่ผมจะทำถ้าให้ผมกลับไปเริ่มจากศูนย์เห็นอะไรไหมครับผมว่าผมกำลังทำในสิ่งที่ย้อนแย้งกับสิ่งที่ผมสอนคุณผู้ชมไปใน EP ที่ 2 คือการกระจายความเสี่ยงคุณผู้ชมคิดว่าถ้าผมกลับไปเริ่มจากศูนย์ทำไมผมถึง all in ลองคิดต่อเอาเองนะครับสรุปแล้วถ้าเกิดว่าเริ่มจากตอนนี้ตอนที่แบบว่าสามารถใช้ชีวิตได้อย่างดีตามที่ตัวเองชอบตอนนี้นะครับผมสินทรัพย์ก็จะลงทุนในหุ้นแล้วกลยุทธ์เนี่ยจะเป็นไฮบริดก็คือลงทุนหุ้นพื้นฐานดีที่มันวิ่งเป็นเทรนด์นะครับแล้วก็การวางเงินเนี่ยอาจจะไม่ all in นะครับแต่ว่าจะใช้วิธีในการโฟกัสแทนทำไมถึงไม่เหมือนกันล่ะนะครับเพราะ stage ของชีวิตเนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ต้องประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะกับชีวิตของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าปัญญา เวลาคุณผู้ชมไปฟังคนรวยพูด คนรวยจะบอกว่าเขาพูดไม่หมดก็ไม่เหมือนกัน เพราะโลกที่คนรวยเคยเห็นมันคือตื่นมาแล้วกินอิ่มนอนหลับมีสนามหญ้าหน้าบ้านไม่ต้องรับผิดชอบอะไรคุณพ่อคุณแม่ขับรถไปส่งแบบ easy สบายๆฝนก็ไม่ต้องเปียกสนามหญ้าหน้าบ้านของคนรวยกับสนามดินหน้าบ้านของคนจนไม่เหมือนกันผมเป็นเคสที่ปั้นมาจากศูนย์และตอนนี้ผมก็อยู่ใน stage ที่สามารถ ที่คนรวยเขาเป็นแบบนี้เพราะชีวิตเขาเป็นแบบนี้เขาถึงทำได้เพราะบางอย่างมันติดเงื่อนไขชีวิตบางเงื่อนไขชีวิตมันต้องใช้เงินดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องวิเคราะห์ว่าจุดที่ตัวเองอยู่นะมันเป็นประมาณไหนมันต้องแก้ปัญหาอะไรก่อนดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณผู้ชมจะฟังผมหรือฟังก็ตามแต่เนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยคิดประยุกต์ใช้ว่าชีวิตตัวเองนะถ้าใช้แบบนี้มันเหมาะไหมนะครับก่อนจากกันวันนี้ครับผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ในมุมมองของคนที่จนคนที่ปั้นพอร์ตเริ่มจากศูนย์เนี่ยกว่าจะถึงตรงนี้ยากไหมผมจะเล่ามุมมองของคนจนให้คุณผู้ชมฟังนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เคยจนมาก่อนคุณผู้ชมไม่จนอะดีแล้วนะครับมุมมองของคนจนนะครับคุณผู้ชมพวกไลฟ์โค้ชเนี่ยจะชอบพูดว่าคนจนไม่พยายามคนจนอย่างนั้นอย่างนี้คนจนไม่เอาไหนคนจนไม่อะไรแบบนี้ทุกคนคือเขานั่งพูดบนกองเงินกองทองอ่ะมันพูดได้แต่คนจนที่จนจริงๆเนี่ยไม่มีก็คือไม่มีจะให้เขาไปเล่น TikTok จะให้เขาไปทำนู่นทำนี่ที่บอกว่าหารายได้เสริมบางคนไม่มีแม้แต่อินเทอร์เน็ตเล่นจะแก้ปัญหายังไงบางบ้านนี่คือแบบว่าไม่ทำงานวันเดียวก็คือแบบว่าลูกทั้งบ้านไม่มีข้าวกินอ่ะบางคนเนี่ยจนขนาดนั้นนั่นคือความจนที่แท้จริงอย่าบอกว่าข้ออ้างของการไม่มีต้นทุนคือบางคนมันไม่มีก็คือไม่มีผมนะครับจะอธิบายลูปเหี้ยของความจนให้คุณผู้ชมฟังนะครับให้คุณผู้ชมจินตนาการถึงการที่คนคนหนึ่งเนี่ยโยนไก่ลงบ่อจระเข้ที่มีจระเข้เป็นแบบ10 ตัวอยู่ด้านล่างก็คือโยนไก่ลงไปแล้วจระเข้จะลุมถึงไก่คนจนคือไก่ตัวนั้นครับผมจระเข้เนี่ยมันคือปัญหาที่คอยกัดกินคนจนเพื่อไม่ให้ลืมตาอ้าปากได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับทีเนี้ยลูปเหี้ยของความจนเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเมื่อเราถูกโยนลงบ่อจระเข้ใช่ไหมเราก็จะว่ายน้ำหนีจระเข้นะครับโดยที่ลูปเหี้ยของความจนคือมันจะมีบางจังหวะที่คุณผู้ชมเนี่ยว่ายน้ำมาแล้วก็หัวคุณผู้ชมเนี่ยโผล่พ้นน้ำมาแล้ว คุณผู้ชมก็งับอากาศแบบนี้เข้าไปคุณผู้ชมขึ้นฝั่งแล้วนะแต่มันยังอยู่ใกล้น้ำอยู่พอคุณผู้ชมจะก้าวออกจากน้ำเพื่อขึ้นฝั่งไปเลยอ่ะมันจะมีจระเข้ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วงับขาคุณผู้ชมแล้วมันก็จะดึงคุณผู้ชมลงน้ำอีกแล้วคุณผู้ชมก็จะใจขาดแบบนั้นอีกหนึ่งครั้งปัญหาของคนจนจะเป็นแบบนี้หลุมนรกจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยคนจนส่วนใหญ่นะครับการที่จะพลิกชีวิตได้ต้องมีใครบางคนเสียสละซึ่งคนที่เสียสละคนแรกสำหรับชีวิตผมก็คือคุณแม่ผมยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้เรียนจบอันนั้นคือเสียสละดอกแรกนั่นหมายความว่ามันจะมีหนี้แถมมา ระหว่างที่ผมเรียนวิศวะจนจบแล้วทำไมอ่ะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะบอกว่าแล้วทำไมคุณไม่กู้กยศอ่ะทำไมแบบแม่ยอมเป็นหนี้อย่างอื่นแทนเพราะคุณแม่ผมเนี่ยไม่สามารถให้ความรู้ได้ไม่สามารถซื้ออะไร support ผมได้สักอย่างเดียวและผมก็ไม่ได้โทษแม่ว่าแม่ไม่มีอะไรให้เหมือนคนอื่นเขานะสิ่งเดียวที่แม่ให้ได้คือการศึกษาและอย่างที่สองความตั้งใจของแม่คือกูจะไม่ให้ลูกกูเรียนจบไปพร้อมกับการเป็นหนี้เพราะกูรู้ว่าการเป็นหนี้กับความจนนะมันเป็นยังไงอย่างเดียวที่เขาส่งได้คือทำให้ผมเรียนจบแล้วก็ไม่ให้หนี้มันผูกขาผมเมื่อผมเรียนจบไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะตั้งตัวไม่ได้เพราะคุณแม่ผมรู้ว่าความเหี้ยของการเป็นหนี้กับความจนนะมันเป็นยังไงก็เลยไม่อยากให้ผมเป็นหนี้ทีเนี้ยสิ่งที่ตามมาเมื่อผมเรียนจบอ่ะมันเป็นหนี้ที่บ้านอ่ะยังคงเป็นหนี้อยู่ดังนั้นผมสิ่งที่ผมต้องทำคือผมต้องสู้2ทางเงินเดือนผมจะถูกโอนไปให้คุณแม่ใช้หนี้บ้างบางส่วนเอาไปให้ท่านใช้บ้างบางส่วนเพราะว่าเสียสละมาแล้วรอบหนึ่งทีเนี้ยผมต้องทำงาน2ครั้งก็คืองานประจำเสร็จหลังจากงานประจำเสร็จเนี่ยช่วง2ทุ่มถึงเที่ยงคืนผมต้องศึกษาเรื่องหุ้นไปด้วยและหาอย่างอื่นทำเพื่อหารายได้เสริมไปด้วยดังนั้นเนี่ยผมจะมี2งานที่ทำอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่นอนน้อยมากทำงาน7วันต่อสัปดาห์เพราะสิ่งที่ผมทำคือผมจะแก้ปัญหาเรื่องเงินให้ได้ทำไมผมถึงต้องทำงานหนักขนาดนั้นเวลาคนอื่นได้อะไรแบบนี้ตอนเป็นเด็กเราไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมีความแค้นกับความจนมากความจนมันคือความเหี้ยมันทำให้ผมเลือกอะไรไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวเลือกอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นถ้าคุณผู้ชมจินตนาการภาพใช่ไหมมันเหมือนกับโซ่อันนึงอ่ะเห็นปลอกคอนักโทษที่จะโดนประหารไหมแล้วโดนใส่กุญแจที่มือโดนใส่กุญแจที่ขาความจนสำหรับผมเนี่ยมันคือความเหี้ยมันคือความแบบนั้นแหละดังนั้นผมความแค้นที่ผมมีตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงก่อนที่จะปลดมันออกได้สิ่งเดียวที่อยู่ในหัวผมผมจะปลดโซ่เหี้ยนี่ออกไปจากตัวผมและผมจะเลิกจนผมจะทำทุกอย่างที่ผมอยากทำเพราะฉะนั้นเนี่ยโกแรกของผมเมื่อเรียนจบผมไม่ได้อยากได้บ้านผมไม่ได้อยากได้รถเหมือนคนอื่นเขาผมไม่ได้อยากมีนั่นมีนี่ไปอวดใครสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวผมและผมพูดกับตัวเองทุกวันว่าผมจะปลดโซ่เหี้ยนี่ออกผมจะมีชีวิตที่อิสระในใจผมไม่มี inspiration ใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความแค้นที่มีต่อความจนเท่านั้นพอทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกระทั่งนะครับผมก็ไปเทรดหุ้นเรื่อยๆใช่ไหมก็คือแบบเทรดแบบพนักงานประจำอะนะก็คือแบบเทรดฟังบางไม่ซึ่งผมไม่ได้เทรดอย่างเดียวผมหาเงินด้วยเทรดไปด้วยทำงานประจำไปด้วยแล้วก็มันก็เริ่มจากตรงที่มันมีก้อนใหญ่มารอบนึงใช่ไหมที่ได้จากการขายของออนไลน์ผมไปช่วยที่บ้านปิดหนี้เปี้ยงไปเลยทีเนี้ยผมไม่ได้ส่งให้ที่บ้านแล้วเงินเดือนก็เก็บไปแล้วก็เทรดไปเทรดไปเทรดไปเทรดเนี่ยจะเริ่มจากทดแทนค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟที่ต้องเอาเงินเดือนจ่ายก็เอาเงินจากการเทรดมาจ่ายหลังจากที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ ก็เทรดเพื่อหาค่าห้องค่าหอ เงินเดือนที่จะเอาไปจ่ายค่าห้องค่าหอนะเก็บไว้แล้วก็แทนค่ากิน ก็เทรดได้ให้มันแทนค่ากินนะครับพอเดี๋ยวได้ให้แทนค่ากินเสร็จปุ๊บทีเนี้ยระหว่างนั้นก็คือเอาเงินเดือนนี่แหละเก็บเข้าไปในพอร์ตเก็บเข้าไปในพอร์ตแล้วก็ทำงานเสริมนี่แหละแล้วก็เติมเข้าไปเติมเข้าไปเติมเข้าไป ก็ปั้นไปเติมไปปั้นไปเติมไปและสุดท้ายครับคุณผู้ชม สามารถเทรดแล้วเป็นเงินก้อนในรายปีแล้วสามารถแทนเงินก็เลยลาออกจากงานประจำเพื่อมาลงทุนเต็มตัวได้แล้วก็ทำ YouTube ทำธุรกิจอย่างอื่นไปด้วยนะครับโดยที่ไม่ทำงานประจำแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ว่ากว่าจะสร้างตัวได้มันยากไหมช่วงที่โอ้โหช่วงที่ทำ2อย่างครับคุณผู้ชมใจจะขาด คือเราต้องทำงาน 7 วันนะทุกคนมันลำบากจริงไอ้ช่วงที่แบบช่วงที่จะพลิกอะลำบากจริง และแล้วครับคุณผู้ชม สิ่งที่ผมอยากได้ ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่า ผมจะปลดโซ่เหี้ยๆนั่นออก ซึ่งตอนนี้ผมปลดได้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ผมไม่ได้ใช้ชีวิตแบบไฮโซอะไร ผมใช้ชีวิตแบบคุณผู้ชมธรรมดาเลยครับผมแบบ 2-3 หมื่น 40,000 บ้าง แล้วแต่เดือน แต่ว่าสิ่งที่ผมทำได้คือ ผมมีอิสระในการเลือกเวลาว่าเวลาไหนผมจะทำอะไร ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมกว่ามันจะมาได้อะมันยาก ถ้าเกิดว่าเราปั้นพอร์ตจากศูนย์เนี่ย ถ้าถามว่าผมเชียร์ไปใน way ไหน ผมเชียร์ไปใน way ว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยไปทำงานเสริมหาเงินมาเติมพอร์ต ดีกว่าเก็บเงินเดือนเดือนละ 2,000 3,000นะเพื่อเติมไปแบบนี้หาเงินในช่องทางที่มันได้มากกว่านะเพราะว่าการลงทุนเนี่ยอย่าไปฟังคนรวยเยอะนะครับ ผมรู้ได้ไง เพราะว่าผมปั้นพอร์ตมาจากเล็กๆเนี่ย ผมจะรู้ว่าอันเนี้ยได้ อันเนี้ยไม่ได้ อันเนี้ยได้ อันนี้ไม่ได้ ดังนั้นครับผมเงินต้นสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามแต่หาเงินต้นให้ได้เยอะๆ และทำผลตอบแทนให้ได้ 10-12% ต่อปีขึ้นไปเนี่ยระยะยาว พอร์ตมันจะตัวเองโดยที่คุณผู้ชมเนี่ยต้องเติมเงินต้นเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับที่มาที่ไปผมว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ยากไหม มันจะยากตรงที่คุณผู้ชมต้องสู้2ทางสำหรับคุณผู้ชมที่มีภาระนะมันต้องสู้2ทางแบบนั้นนะถูกแล้ว มันต้องจบที่ตัวเราด้วย เพราะถ้าเกิดว่าตัวเราไม่จบอ่ะคนที่มีลูกกับลูกเราจะลำบากด้วย ดังนั้นเนี่ยให้มันจบที่ตัวเราไปเลย แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาชีวิตไปนะครับ ก็หวังว่าคนที่ปั้นพอร์ตจากศูนย์นะครับ จะมีแรงบันดาลใจนะครับ หรือว่าเป็น inspiration ให้กับคุณผู้ชมได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผม